ไม่ติดนะนั่งอย่างนั้นก็ได้นะไม่ติดไม่ติดเลย เอาล่ะ วันนี้มาในบรรยากาศ back to school เพราะฉะนั้นเราจะขออนุญาตนะฮะ
ครับ
นำภาพนะฮะย้อนวันวานของพีพี ตั้งแต่ชั้นอนุบาล แปล
ได้ค่ะ我们今天呢这个活动我们会回放了他之前的照片，是会从幼儿园到他的大学的照片。
แปล
ใครอยากเห็นฮะใครอยากเห็นยกมือขึ้นครับ
谁先看，请举手。
พีพีพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือภาพในสมัยอนุบาลของพีพีฮะทุกคน
我
อ๋อ
幼儿园的时候。
น่ารัก
ครับ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
มีเรื่องอะไรที่พีพีจำได้ไหมในวัยอนุบาลอนุบาลอาจจะเป็นวัยที่แบบผ่านมานานเนาะ
ครับ
แต่มันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่แบบว่ามันเหมือนฝังใจหรือติดอยู่ในความทรงจำของเราเสมอสำหรับวัยอนุบาล
ครับ อืม
สำหรับพีพีก็คือ
คือตอนอนุบาลเนี่ยเป็นคนคุณแม่เนี่ยชอบให้ว่ายน้ำครับผมแล้วก็สิ่งที่จำได้ดีคือ ในสระที่โรงเรียนอย่างเงี้ยมันจะมีกระเบื้องปูเป็นรูปปลาโลมา นั่นนะคือสิ่งที่ทำให้กลัวแบบว่ากลัวปลาโลมามาตลอดครับผม
อ้าว สรุปว่าอ๋อคุณแม่ให้ว่ายน้ำเห็นปลาลงมาแล้วเกิดความรักไม่ใช่
กลัว
กลัว
ก็คือกลัวแบบปลาโลมาครับผมจากสระว่ายน้ำที่โรงเรียนมี
อ๋อ นี่คือสิ่งที่จำฝังใจถึงทุกวันนี้เพราะว่ากลัวปลาโลมาจากสมัยอนุบาลฮะทุกคน
ใช่ครับ
<laughs> และตอนนี้ยังรักกันว่ายน้ำอยู่ไหม
ตอนนี้ได้อยู่ครับก็รักการว่ายน้ำอยู่เพราะว่าหลังจากนี้ก็คือเป็นนักว่ายน้ำโรงเรียนด้วยครับ อ่า
นี่ไงน่ารักไหมฮะทุกคน ถาม inter student ว่าน่ารักไหมถามยังไง
你感觉他可爱吗？
พูดว่า
可爱。
เคออายเคออาย
可爱我可爱吗อ่า
อันนี้คือภาพอนุบาลไปต่อกับประถมคุณขอดูภาพประถมโอ้ย
小学的时候。
น่ารักมา น่ารักจนถึงประถมเลยอ่ะพี่พี
ครับผม
รูปนี้เล่าให้ฟังหน่อยฮะเป็นยังไงฮะ
ก็รูปนี้ไปน่าจะเดินแถวเนี้ยครับสยามนะครับผมเป็นแบบ พิพิธภัณฑ์ที่หนึ่งอะไรเงี้ยมากับเพื่อนมาเป็นน่าจะเป็น field trip น่าจะเป็นทัศนศึกษาโรงเรียนครับ
และตอนนั้นเราเห็นเบคแฮมปุ๊บแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่า
เราจะไม่เตะบอลละ
โพสท่าหน่อย
โพสท่าหน่อยก็คือแบบโพสท่ากับพี่เบคแฮมสักหนึ่งครับผม
จำได้ไหมว่าสมัยมัธยมเนี่ยประถมของเราสมัยประถมของเราเนี่ยเราเป็นเด็กแบบไหนเด็กหน้าห้องไหมตั้งใจเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ โอ้สมัยนั้นตั้งใจเรียนครับตอนอยู่แบบว่าโรงเรียนอะไรเงี้ยตั้งใจเรียนมากๆช่วงแบบประถมมัธยมอะไรเงี้ยครับผมจะแบบเป็นเด็กแบบเด็กหน้าห้องตลอดครับผมเป็นแบบเรียบร้อยอ้วนๆเนี่ยแบบนี้เลย
เออน่ารักนะฮะมีจำชื่อคุณครูได้ไหมสมัยประถมครูคนไหนที่ดุที่สุดที่เรารู้สึกว่าคนนี้ดุจังเลย
จำไม่ได้สิพี่หนุ่ย
หรือมีใครสักคนที่เราจำได้ไหม
เราเป็นเด็กดีไงเราก็แบบว่าจำแบบว่าครูดุๆไม่ค่อยได้
เออนะฮะก็อันนี้ก็คือวัยประถมของพีพีนั่นเองนะครับแหมตอนนี้ทุกคนตั้งใจถ่ายใหญ่เลยนะฮะไม่เคยเห็นที่ไหนใช่ไหมครับ
เออ ครับ
<laughs> เอาล่ะไปดูกันต่อกับภาพวัยมัธยมนะฮะดูหน่อยฮะ
ครับ
อันนี้เริ่มเป็นเขาเป็นลา
อ่าในใกล้ๆกันแล้วน่าจะใกล้ๆเดิมแล้วครับผมอันนี้ก็
เออ
รู้สึกว่ารูปนี้น่าจะเป็นม.6 ครับเพิ่งกลับมาจากเรียนแลกเปลี่ยนด้วยแล้วก็ตัดผมสั้นนะครับผม ตอนนั้นตัด skinhead
ฮะ
ครับ
ครับตอนนั้นตอนช่วงมัธยมเป็นยังไงบ้างสำหรับพีพี
สนุกนะครับปีนี้กลับมาแบบว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนๆจริงๆแล้วก็เป็นช่วงแบบเตรียมตัวก่อนเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
เป็นช่วงที่จำได้ดีฮะ
ฮะ
ครับ
ครับจำอะไรได้บ้างฮะ
จำเป็นเรื่องของแบบ ความรักนะ ความรักในการเรียนหนังสือของหนู
อ๋อเนี่ยล่ามแปลไม่ถูกเลยจะเอาไงดี
โอเค
<laughs> เอาขอล่ามหน่อยฮะ
好，那刚才呢，这就是他高三的照片，是他刚刚回来从那个交换生回来的图片。然后刚才DJ呢就是问了有什么忘不掉的事情或者回忆，然后他就是说是关于爱情，但是是对学习的爱情。
เขาแปลดีเนาะ
แปลถูกไหมคะเนี่ย
<laughs> หรือเขาพูดอะไรผิดแปลกจากเราป่ะทำไมกรีดดังมาก
ใช่ แปลก
แปลถูกต้องค่ะแปลถูกต้อง
ๆโอเคค่ะ
<laughs> ครับอ่ะไปต่อไหมฮะ อนุบาลประถมมัธยมแล้วก็ไปต่อที่มหาวิทยาลัยฮะ โอ้ย <laughs> อันนี้ปีอะไร
อันนี้ปีหนึ่งฮะ
เออเพราะหน้า
อัน นั้นก็น่าจะประมาณปีหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
จะมีความแบบ baby fat ใกล้เคียงกับตอน มัธยมอยู่นิดนึง
ใช่ครับก็เป็นช่วงเข้าปีหนึ่งอะไรเงี้ยไปเจอเพื่อนๆนะผม
เนาะ ฮะ
ตอนนี้แบบ ก็เป็นเด็กตั้งใจเรียนเหมือนเดิม
เออ
เรียนบ้างไม่เรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
วิชาที่ชอบที่สุด
ไม่มีไม่ใช่ ก็เป็นช่วงครับ
แล้วก็ ฮะเป็นช่วงที่
ก็เป็นช่วงที่เราเหมือนว่าค้นหาตัวเองนิดนึงครับผมแบบเหมือนเข้าไปเรียนเปลี่ยนสังคมเจอเพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นการค้นหาตัวเอง ไทยไม่ชอบใส่ชอบแหวกเสื้ออย่างนี้มากกว่า
อากาศมันร้อนไงพี่หนุ่ย
ให้เข้ากับบรรยากาศของเมืองไทยของเรา
ใช่วันไหนคือเขาไม่ fix อะครับพอเรียนคณะนี้เขาก็บอกว่าแต่งตัวอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
สบายๆ
ใช่ครับ
เนาะนะฮะชอบใช่ไหมชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่างมัธยมประถมอนุบาลแล้วก็มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยแล้วกันครับผมรู้สึกว่าแบบเหมือนได้ใช้ชีวิตเยอะที่สุดแล้วก็แบบได้เจอเพื่อนๆได้แบบได้เข้าใจในตัวเองมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับพี่หนุ่ย
ช่วงมหาวิทยาลัยจะเป็นอะไรที่เป็นอิสระ
ครับ
นิดนึงอะเนาะนะฮะมาดูซิฮะว่าเหล่าสื่อเขาจะแปลแล้วคนยังกรี๊ดอยู่ไหม
อ่ะเหล่าซือ
ฮะ
ยาวมากค่อนข้าง
โอเค
<laughs> เชิญฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ那这是他大一的图片，然后他大一的时候，他就是在寻找自己，也是换个社会啊，然后就是。